สถานการณ์ภัยแล้งครับภัยแล้งนี่ก็ ส่งผลกระทบหลายด้าน ตอนนี้พี่น้องประชาชน ในหลายจังหวัดก็ยังประสบปัญหาอยู่นะครับในขณะเดียวกันสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับโคโรนา สองพันสิบเก้า ก็ยังมีปัญหาอยู่กับประเทศไทยตอนนี้นะครับทางจังหวัดก็ได้ประกาศขยายเลื่อน อะไรไปเยอะแยะหมดครับไปจนถึง สามสิบ เมษายนอ้าวตอนนี้ใคร ใครที่กลับมา จากต่างจังหวัดหรือมาจากจะเข้าบ้านอะไรพักผ่อนนี่ก็สมควรอย่างยิ่งก็คือ กักตัวเองแหละครับดีที่สุดเนาะเออเชื่อทางการไว้ครับ วันนี้เราไปที่วังชิ้นวังชิ้น ศูนย์ต่อต้าน อาสาสมัครต้านโควิดจังหวัดแพร่ก็ได้ทำภารกิจมาอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยวันนี้ก็ไป ฉีดพ่นยาให้กับพี่น้องชาวบ้านตำบลนาพูนนะครับทั้งตำบลไม่ว่าจะเป็นศูนย์เด็กเล็ก ไม่ว่าจะเป็น อะไรอะตลาดร้านค้าอะไรต่างๆบ้านเรือนแล้วก็บ้านผู้กักกันอีกเจ็ดหลังนะครับ ตอนนี้ครบแล้วเรียบร้อยแล้วครับก็ผ่านไปภารกิจของ ทาง ศูนย์อาสาสมัครป้องกัน โควิด สิบเก้า นี่ก็ใกล้จะปิดศูนย์นะครับดังนั้นท่านที่ ได้ติดตามข่าวสารจากทางศูนย์โควิด จังหวัดแพร่ของเรานะครับเป็นเอกชน ซึ่งก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านวรวัฒน์เอื้ออภิญญกุลนะครับ ได้นำ งบประมาณต่างๆลงมาให้กับพี่น้องชาวจังหวัดแพร่เพื่อช่วยอีกแรงหนึ่งแหละครับเนาะ อีกแรงหนึ่ง ในส่วนของราชการก็ทำกันไปในส่วนเอกชนก็ทำกันไป ในส่วนของเอกชนเราก็ทำไว้เยอะแยะครับไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นมาเราก็ได้แนะนำให้พี่น้องประชาชน ได้ปลอดจากโควิด สิบเก้า เนี่ยด้วยการ กลับเข้ามาก็ต้องกักตัว นะครับ คือแรกๆเราเปิดเนี่ยคนที่กักตัวก็มีเยอะแต่ก็ไม่มีศูนย์เราก็ได้จัดที่ไว้ให้ เป็นส่วนตัวนะครับงบประมาณส่วนตัวจัดที่ไว้ให้ก็เอาไปกักตัวจนครบหมดตอนนี้ปลอดภัยหมดละ เดือนหนึ่งจะครบเดือนแล้วครับนะจะครบเดือนละ แล้วในส่วนของจังหวัดเขาก็ทำกันไปนะครับ ก็รับช่วงต่อกันไป ในส่วนของเราก็ตอนนี้ ก็เรายังดูแลอยู่นะครับดูแล ผู้ที่ยังกักกันอยู่ ในจำนวนหนึ่งที่ สมัครเข้ามากักกันในศูนย์ของเราเนี่ย นะครับเราก็ยังดูแลกันอยู่ก็น่าจะถึงวัน สิ้นเดือนนี้แหละครับสิ้นเดือนนี้ก็คงน่าจะครบ ครบถ้วนการของศูนย์อาสาสมัคร ต้านภัยโควิด สิบเก้า จังหวัดแพร่ก็น่าจะปิดลงนะครับดังนั้นก็ต้องกราบขอบพระคุณไปอย่างสูงสำหรับท่านที่ให้ความร่วมมือในการเปิดศูนย์ในครั้งนี้ ทีนี้เรามาดูเรื่องภัยแล้งครับภัยแล้งเนี่ยทาง เจ้าของสวนส้มที่วังชิ้นเมื่อวานไปก็พอดีไปเจอกับ เจ้าของสวนส้มประกาศให้กับพี่น้องประชาชนไปเก็บเอาส้มเองครับ นี่ครับอย่างที่เห็นนะครับเขาก็มาเก็บกันส้มเขียวหวานในสวน ของ เบิ้มของเบิ้มการเกษตรนะครับ ของของเฮียเบิ้มเฮียเบิ้ม <laughs> บุญญพาสครับ ก็มีอยู่ประมาณสามสวนสี่สิบกว่าไร่ละครับ คือเก็บไปก็ไม่ไม่ดีอ่ะเนาะจะเอาไปขายเนื้อก็กลัวจะ มันจะเสีย ทีนี้ก็เลยเอาชาวบ้านใครอยากได้ก็ไปเก็บเอา ชาวบ้านเมื่อวานนี้ไปเก็บไปเยอะแล้วครับโอ้โหเขาบอกว่าเป็นพันตันละ พันกิโลนั่นแหละครับก็เป็นเป็น พันกิโลนะครับไม่ใช่พันตันนะวันนี้ก็เห็นชาวบ้านเข้ามาเก็บกัน ก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับทางเจ้าหน้าที่ศูนย์เราเข้าไปก็ ไปเก็บด้วยอ่ะไปเก็บด้วยแล้วเอามาทำไมครับ เก็บได้ก็มาประมาณประมาณได้สอง สองพันกิโลใส่รถมาถึงกลางทางก็ไล่แจกมาก็เหลือ เหลือเข้ามาที่ศูนย์ห้าร้อยกิโลก็บรรจุถุงไว้แจกจ่ายให้กับผู้ที่ อยู่ตามด่านกักกันอะไรต่างๆนะครับ นี่คือภารกิจที่เราทำนะครับเราไปก็เสียดายอ่ะเนาะส้มมันก็ยังดีอยู่นะครับ โอ้ทานอร่อยหวานถ้าเอาไปทำเป็นน้ำส้มคั้นนี่ยิ่งสุดยอดเลยนะครับขอขอบคุณเฮียเบิ้มนะครับ เฮียเบิ้มบ้านวังลึกที่มอบให้กับชาวบ้านชาวบ้านเขาชอบครับ แต่มาจากต่างจังหวัดอ่ะเนาะเห็นเห็นมาเก็บเพราะในในตำบลเองเขาคงไม่เอานะเพราะเขาสวนส้มทั้งนั้นอ่ะเนาะส้มทั้งนั้นต่างจังหวัดเขารู้เขาก็มากัน มาเก็บกันไปคน สองสามร้อยกิโลนี่ก็ได้กันไปนะครับเพราะว่า มันสี่สิบกว่าไร่ไม่ใช่น้อยๆนะสามสวนนะครับของพี่สาวอีกสวนหนึ่ง แล้วมอบให้พี่น้องประชาชนไปครับนี่ได้บุญได้กุศลครับเนาะ